สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 1 ตุ๊กติ๊กซื้อน้ำดื่มขวดเล็กและขวดกลางมาขายรวมกัน 200 ขวดเป็นเงิน 1,200 บาท ถ้าเขาขายน้ำดื่มขวดเล็กราคาขวดละ 5 บาท ขายน้ำดื่มขวดกลางราคาขวดละ 8 บาท เมื่อขายหมดจะได้กำไรมากกว่า 250 บาท อยากทราบว่าตุ๊กติ๊กซื้อน้ำดื่มขวดเล็กมาขายอย่างมากกี่ขวด ข้อนี้นะคะ ประโยคที่แสดงว่าเราจะต้องใช้อสมการในการแก้ปัญหาก็คือ เมื่อเขาขายหมดเขาจะได้กำไรมากกว่า 250 บาท อันนี้ครูไฮไลท์ไว้ให้แล้วนะคะ ทีนี้ข้อนี้นักเรียนต้องใช้แนวคิดของเรื่องกำไรด้วย กำไรคืออะไร กำไรก็คือ ราคาขาย ลบต้นทุนนะคะ ทีนี้ในการแก้อสมการก็เหมือนแก้สมการโดยทั่วไปก็คือ เราอ่านดูว่าโจทย์เขาให้อะไรเรามา แล้วเราก็กำหนดว่าโจทย์เขาต้องการอะไร แล้วก็ให้ตรงนั้นเป็นตัวแปรก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูจะให้ว่าขวดเล็กนะ น้ำดื่มขวดเล็ก เป็น x ขวดนะคะทีนี้โจทย์บอกเราอีกว่า ขายน้ำดื่มขวดเล็กแล้วก็ขวดกลางนะคะ รวมกันทั้งหมด 200 ขวด แสดงว่าถ้าเป็นน้ำดื่มขวดเล็ก x ขวด ก็จะเหลือน้ำดื่มขวดกลาง 200 ลบ x ขวด ทีนี้ราคาขายของเรานะคะ เขาบอกว่าถ้าขายน้ำดื่มขวดเล็กราคาขวดละ 5 บาท ก็แสดงว่าขายขวดเล็กได้เงิน 5x บาท ถ้าขายน้ำดื่มขวดกลางราคาขวดละ 8 บาท ก็แสดงว่าขายขวดกลางก็จะได้ 8 คูณกับ 200 ลบ x ขวด ส่วนต้นทุนก็คืออะไรคะ ต้นทุนก็คือ 1,200 บาท เพราะฉะนั้นเราก็เขียนอสมการของเราได้แล้วว่า ราคาขายของเรานะ ก็คือ 5x นะคะ บวกกับราคาขายน้ำดื่มขวดกลางของเราก็คือ 8 คูณกับ 200 ลบ x นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ลบต้นทุน ต้นทุนก็คือ 1,200 บาท ได้กำไรมากกว่า 250 บาท ซึ่งเรายังไม่ทราบว่า มันเป็นกำไรเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า 250 บาท จากนั้นเราก็แก้อสมการค่ะ นักเรียนก็แก้อสมการธรรมดาเลยนะ คูณกระจายเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็น 5x บวกกับ 8 คูณกับ 200 8 คูณกับ 200 ก็เป็น 8 2 16 เป็น 1,600 8 คูณ x ก็เป็นลบ 8x นะคะ ลบ 1,200 มากกว่า 250 5x ลบ 8x ก็เหลือลบ 3x นะคะ ก็จะเป็น 1,600 ลบ 3x ลบ 1,200 มากกว่า 250 1,600 ลบ 1,200 ก็เหลือ 400 ลบ 3x มากกว่า 250 นะคะ ย้าย 3x มาด้านนี้เป็น 400 ลบ 250 400 ลบ 250 เหลือเท่าไหร่คะ เขียนไม่หมดแล้วนะคะ ต่ออีกด้านหนึ่งนะ ย้าย 3 มาหารนะคะ ก็จะเป็น 150 หารด้วย 3 มากกว่า x เพราะฉะนั้น x จะมีค่าน้อยกว่า 50 คำตอบ x มีค่าน้อยกว่า 50 อยากทราบว่าตุ๊กติ๊กซื้อน้ำดื่มขวดเล็กมาขายอย่างมากกี่ขวด แสดงว่าตุ๊กติ๊กซื้อน้ำดื่มมาขายอย่างมาก 49 ขวดนะคะ นี่คือคำตอบนะคะ ก็จบแล้วสำหรับตัวอย่างที่ 1